มองดวงตะวันก็เป็นใจ มองดูฟ้าก็เป็นใจ มองดูท้องทะเลทะเลก็ยิ้มให้เราใช่ไหม ฟังสิฟังสิลมกระซิบว่าไม่ต้องกลัวอะไร เราการออกไปผจญภัยตามที่ฝันในใจเราบนถนนยาวๆไกลๆที่มีแค่เธอและฉัน ดูสิดูสิดูดอกไม้ก็ยิ้มให้เราอย่างนั้น หายใจเข้าไปแสนยาวไกลรอเธอกับฉัน บอกใจ บอกใจกล้าหน่อยกล้ากล้าหน่อยกล้าสิกล้าที่จะฝันกันไป จับมือฉันสิไม่ต้องห่วงเชื่อสิเชื่อมั่นในความจริงใจ บอกใจกล้าหน่อยกล้ากล้าหน่อยกล้าสิกล้าที่จะทุ่มเทใจ จับมือฉันสิไม่ต้องห่วงเชื่อสิเชื่อมั่นในคำว่ารัก ก็ไม่กลัวที่ต้องผจญภัยแค่ต้องการเท่านี้มีเธอเดินอยู่ข้างๆ
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของเราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติ
และลิ้มรสวิถีชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างเกษตรกร กับสภาพภูมิประเทศที่ธรรมชาติได้สรรสร้างไว้อย่างลงตัว
ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวเองพร้อม
ก็ขอเชิญรับชม
รับฟัง
ได้เลยครับ
ผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตำบลอวนค่ะ
ผมคุณเจ๋ง
ดิฉันนุกค่ะ
ดิฉันแอมค่ะ
ดิฉันกวางค่ะ
และในวันนี้พวกเราก็มีโอกาสมาศึกษาเกี่ยวกับสภาพภูมิศาสตร์ของตำบลอวนอำเภอปัวจังหวัดน่าน
ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลอวนนะคะ จะเป็นภูเขาสูงสลับกับที่ราบค่ะ
ดังนั้นที่ตั้งของหมู่บ้านจึงอยู่ในที่ราบระหว่างภูเขาและตามแนวยาวตามพื้นที่ค่ะ
ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันคิดว่าพวกเราเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
ชีวิตคือการผจญภัยแค่ออกจากบ้านมาเปิดประตูก็ยังเป็นการผจญภัย หากใครถามว่าพร้อมจะไปด้วยกันไหมก็ตอบไป
และสถานที่ที่พวกเรามาถึงนี้นะครับ คือบริเวณสภาพภูมิอากาศที่เหมาะกับการเพาะปลูกและการทำนาครับ
ค่ะ จึงส่งผลให้สามารถทำนาข้าวได้ปีละสองครั้ง โดยขั้นกลางด้วยการทำไร่ข้าวโพดอีกหนึ่งครั้งรวมกันเป็นหนึ่งปีสามครั้งในการทำการเกษตรค่ะ
ซึ่งเป็นที่ราบลุ่มนะคะ หากมองจากตรงนี้ก็จะพบว่ามีภูเขาสูงอยู่ล้อมรอบค่ะ
และในบริเวณนี้นะคะ ก็ยังมีแม่น้ำไหลผ่านขนาบทั้งสองด้านอีกด้วยค่ะ
สภาพบริเวณนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่ภูเขาสูงสลับกับที่ราบสูง ซึ่งภูเขาโดยส่วนใหญ่จะกลายเป็นภูเขาหัวโล้นเกือบหมด เพราะว่ามีการทำไร่ข้าวโพด ซึ่งบางครั้งอาจเรียกได้ว่ามากเกินไป
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่จะทำยังไงได้ล่ะคะ แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจจริง ๆ แต่ว่าสภาพภูมิศาสตร์แบบนี้ก็ไม่สามารถเอื้อต่อการทำอาชีพอื่นแล้ว จริงไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะ ทำให้ชาวบ้านนะคะ จึงต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปค่ะ
นกแต่ละว่าที่นี่ก็อากาศดีนะ ลองมองไปมุมหลายมุมมองแถวนี้บางทีเราว่ามันมีหลายมุมมองเลยที่งดงาม
วิวสวยมากๆเลยแหละเจ๋ง อากาศก็ดีด้วยอ่ะ
เออ
อืมนุกเจ๋ง แล้วทุกสองคนรู้ไหมว่า สถานที่ตรงเนี้ยนะ เคยใช้เป็น location ในการถ่ายทำภาพยนตร์ตั้งสองเรื่องเนี่ย
เรื่องอะไรเหรอ
ก็คือหนึ่งเรื่องเก้าวัด แล้วก็เรื่องที่สองนั่นก็คือเรื่อง Yes or No ภาคสองยังไงล่ะ
โห ทั้งสวยแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่แล้ว สวยมาก ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่จุดชมปลาของเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลาสัตว์น้ำบ้านน้ำยาวค่ะ ตามมาเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
และแม่น้ำสายนี้นะครับ ก็ไหลมาจากทางด้านโน้นครับซอกเขาที่อยู่บนดอยโน้นครับ
จะเห็นได้ว่าที่นี่มีปลาชุกชุมมากเลยนะคะ เพราะว่าชาวบ้านได้ออกกฎไว้ว่าห้ามจับปลา ถ้าใครฝ่าฝืนจะปรับตัวละ สองร้อย บาทค่ะ
เพื่อนๆ คะ แหล่งน้ำแหล่งนี้นะคะ ยังเป็นแหล่งอุปโภค บริโภค และทำการเกษตรของผู้คนในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะและเราก็มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับสถานที่นั่นก็คือแทนแทนอ่างเก็บน้ำห้วยมัดค่ะ บ้านไร่หมู่ที่หนึ่งตำบลอวนอำเภอปัวจังหวัดน่านค่ะ อ่างนี้นะคะตั้งอยู่ในพิกัดที่ สี่เจ็ด คิว คิว บี ศูนย์สี่สี่ศูนย์สามสอง ระหว่างแผนที่ ห้าหนึ่งสี่เจ็ดสอง ค่ะ
ค่ะอ่างน้ำนี้นะคะ นอกจากจะเป็นอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นไปตามโครงการพระราชดำริแล้วยังเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยค่ะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำนี้นะคะ เกิดจากเมื่อนายเลิศแปลงยาประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำตำบลอวน ได้ขอพระราชทานอ่างเก็บน้ำนี้เพื่อจัดสร้างขึ้นเพื่อบรรเทาปัญหา การขาดแคลนน้ำของราษฎรในการใช้สำหรับการทำการเกษตรค่ะ
สภาพป่าไม้นะคะ ยังเป็นป่าไม้แบบเบญจพรรณที่ค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ครับและจากที่เห็นบริเวณข้างหลังนี้นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเทือกเขาสูงและเป็นที่ลาดเชิงเขา มีลักษณะเป็นลูกคลื่น ซึ่งจะเป็นต้นกำเนิดของน้ำลำธารต่างๆครับ
ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะมีลำน้ำห้วยมันไหลผ่านค่ะ ซึ่งจะไหลตั้งแต่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ
ค่ะ โดยที่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทางนู้นนะคะ จะเป็นที่อยู่อาศัยของราษฎรและเป็นที่ทำการเพาะปลูกค่ะ
โอ้ชีวิตพร้อมเผชิญกับมันไหมก็ต่อไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดินทางว่า we do
นอกจากนี้นะคะตำบลอวนยังมีสถานที่สวย
บรรยากาศดี
รอให้เพื่อนๆทุกคนมาสัมผัสอีกมากมายเลยครับ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ปิดท้ายด้วยภาพสวยๆที่พวกเรานำมาฝากทุกคนค่ะ
ๆหนึ่งสองสาม
แล้วพบกันใหม่เมื่อใจถวิลหาสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชีวิตต้องทนผจญไปแค่หกแค่ล้มก็เรียนก็รู้ว่าลุกมันเป็นยังไง โอ้ชีวิตพร้อมเผชิญกับมันไหมก็ต่อไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดินทางว่า we do ปะดาด we do ปะดาด we do ปะดาด we do we we do ปะดาด we do ปะดาด we do ปะดาด we do we do ปะดาด we do ปะดาด we do
ผมรักต้นไม้ครับ
พูดดังดัง พูดดังดัง
อยากแบกรถ